เข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ กำลังจะพ้นโค้งนะครับ สำหรับขบวนรถเร็วที่
หนึ่งเจ็ดสอง
ต้นทาง สุไหงโกลก ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองครับต้นทางสุไหงโกลกไปทาง กรุงเทพนะครับ มาอย่างเร็วเลยครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ สี่ห้าศูนย์แปดนะครับ ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์แปดนะครับสำหรับรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพ วันนี้มาแบบยาวเลยครับ สวยงามเลยทีเดียว ผมชอบมากเลยนะครับขบวนนี้ ไกลเขาเรียกว่ายาวทั้งระยะทางยาวทั้งขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง กำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับด้านหน้า ก็ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมติดตามช่องหนอมไหนชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ